วันนี้เราจะมาแข่งขัน Squid Game นะครับ ถ้าใครชนะคนนั้นได้เงินครับ เกมแรกไปดูเลยครับ
โอเคครับ
เกมแรกชื่อว่าเกม A I O U ครับ
ตอนนี้ จะต้องทำยังไงครับเกมเกมนี้
ต้องต้องหยุดถ้าตุ๊กตามันหันมา
โอเคไปเล่นกันเลยนะครับ ที่หมายเลขอะไรครับ
ดูไม่ถูก
ศูนย์หนึ่งห้า A E I O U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  โอเค อ่ะบอกผมเลยเกมแรกชนะไหม
เกมแรกชนะไปแล้วครับเย้ เย้เย้เย้ เกมที่สองนะครับมันมันคือเกมเขียนน้ำตาลครับ น้ำตาลเรา
นี่คือแผ่นน้ำตาลนะครับ
โอเค
เป็นรูปอะไรครับ
ลูกอะไรอ่ะ
<laughs> รูปยากเลย แกะได้ไหมครับ
ชื่ออะไร
รูปหมีภูครับ เขียนเลยครับ เอาปากกัดเลยก็ได้ครับ ให้เป็นรูปหมีภูมาครับ ถ้ากัดเสร็จแล้ว เอามาให้ผู้คุมนะครับ ผู้คุมจะดูผลงานนะครับ
ตลกเลย ไอ้เข็มนี่ก็
ใช้ปากอะไรไม่มีเข็ม
อะไรมัน
จะได้กินเลย เป็นยังไงครับ
โอ้ย
เสร็จยังครับ
ฟันจะหัก โอ้ยเป็นรอยแทะเลย
แตกหรือเปล่า
ไม่แต่
อ่ะไหนขอดูหน่อยครับ
ไม่รู้ ลองหาทำ อยากแค่เข็ม
ไม่ได้ไม่มีเข็ม
อะไรเนี่ย
มาอ่ะดูผู้คุมขอดูหมดเวลาแล้วครับขอดูหน่อยครับ
ได้อยู่
โอเคนะครับ ดูนะครับอันนี้คือ ถือว่าผ่านนะครับเพราะว่าได้รูปหมีภูออกมานะครับ
ได้แต่ขอกินก่อน
อ่ะ
เราจะกินนะ เกมที่สามคือเกมชักกะโย
อ่ะ ตรงนี้อ่ะ
โอเค
เริ่มได้หนึ่งสองสาม โอ้โห โอเค อ่ะเกมที่สาม ชนะไปแล้วนะครับ
ว้าวเย้เพื่อนๆเราเกือบจะได้ เงินเงินแล้วนะเพื่อนๆเหลืออีกไม่เหลืออีกไม่กี่ด่านเอง ผมสู้ได้แหละ อยากได้เงินมากเลยนะเพื่อนๆ รุดหมดเลย นี่จะตามได้ไหมล่ะ ต่อไปเกมที่สี่นะคะ
เป็นเกมอะไรครับ
เกมลูกแก้วปังฉุบ
อ่ะมีลูกแก้วกันกี่คนละกี่ลูก
ห้าลูก
ห้าลูกนะครับ
มีสี่ลูก
ห้า
เฮ้ยไม่ไม่เหมือน
ไม่เป็นไร
เอามาเริ่มเถอะแหวน
มาเลย
บ้านผมมีแมวเลี้ยงไม่เหมือนจริง
มา ไปครับ
เป่ายิงฉุบ
อ่าเอาไปหนึ่งเม็ด
เป่ายิงฉุบ
โอ้โห ทำไมเป่าชุบเก่งเลยอ่ะไปหนึ่งเม็ด เป่ายิงชุบ อ้าวเอาไปอีกหนึ่งเม็ด เป่ายิงชุบ ฮะเอาไปอีกหนึ่งเม็ด มีลูกเดียวสุดท้ายแล้วมีลูกเดียวนะครับ
เป่ายิงชุบ
อ่าขอมาหนึ่งเม็ด เป่ายิง
ชุบ
อ้าวเอาไปหนึ่งเม็ด
เป่า
ยิงชุบ
ยิงชุบ
เอามาหนึ่งเม็ด นี่เป่ายิงชุบอ้าวชนะเลยนะครับ
เย้เพื่อนดูสิครับ
ตรงนี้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 อ่า ได้หมดเลยไหมครับ
ไม่หมดเลย
โอเค
แล้วแล้วเราก็ต้องเอาไปคืนนะครับ
โอเค
เกมที่ห้านะครับคือเกม กระจกวาวครับ
เราจะต้องเลือกใช่ไหมครับ จะเอาซ้ายหรือขวาใช่ไหม
อันนี้ก่อนเลยครับ
ถ้าถ้าเกิดว่า มันเป็นยังไงมันมีการกระบาดแสดงว่าเราเหยียบไม่ เราเหยียบแล้วเราตายใช่ไหม โอเคเริ่มเลยนะครับ จะเริ่มแล้วนะครับ โอเค เริ่มนี้อันนี้ก็คืออ่ากากบาทนะครับอันนี้โอเค โอเค
ใช่ ใช่
อ่าอันนี้แผ่นนี้คือตายนะครับ แผ่นนี้แสดงว่าแผ่นนี้เป็นแผ่นที่ไม่ไม่ตายนะครับโอเค ต่อไปต่อไป ปึ๊บ เอ้า
ไม่รู้
ใบหลุดใบหลุดไม่เป็นไร ใบนี้คือตายนะครับ เออ ใบนี้อ่ะใบนี้คือไม่ตายใช่ไหม ใบนี้คือไม่ตายนะครับ อ่ะไปต่อ อืม
ไม่ใช่
อันนี้ อันนี้รอดนะครับอันนี้รอดนะครับอันนี้คืออันที่ไม่รอดนะครับอันนี้คืออันที่ไม่รอด
เลย
อ่ะสุดท้าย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 
เฮ้ย
โอเค อันนี้คืออันที่ตายนะครับ ส่วนอันนี้คือ อันที่รอดนะครับแสดงว่าที่ชนะเกมที่ห้า ชนะไหม
ชนะครับเพื่อนๆครับ เกมที่หกก็คือเกม Squid Game นะครับคือเกมอย่าให้อย่าให้คนอีกคนหนึ่งไล่จับเราได้
มาเริ่มเลยนะครับ
อ่าต้องต้องวิ่งไปเป็นวงกลมไหมอ่ะ
ไม่ไม่ต้องครับ
ต้องทำไง
มา วิ่งมาผ่านตรงนี้เลย
ผ่านยังไง
มาป๊าป๊าจะคอยจับนะ
ยังไงอ่ะ
วิ่งผ่านไปให้ได้
วิ่งผ่านเหรอ
ป๊าป๊าจะคอยวิ่งอย่างนี้นะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะเพื่อที่คอยหาจังหวะหาจังหวะวิ่งผ่านไปให้ได้นะ ตึ๊ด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 
เพื่อนๆครับ Kiddee ชนะแล้วครับได้เงินรางวัล เงินรางวัลนะครับ แกะเลย
เดี๋ยวก่อนสิอ๋อ
สนุกไหมครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Kiddee ด้วยนะครับ ถ้าถ้าอยากให้ Kiddee คลิปอยากถ้าอยากให้ Kiddee ทำคลิปไหน บอกได้เลยนะครับ เราจะกินนะ อร่อยมาก อยากกินอีกชิ้นหนึ่งเลย
เดี๋ยวก่อนสิครับ